สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add Line ไปได้เลยครับ @PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะคอมโบสกิลยอดฮิตกับปืนที่ใครๆก็อยากจะเล่นจะโกงขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับเหมือนว่าเราจะสุ่มมาเจอหนุ่มน้อยสาวน้อยนะครับเขาคุยอะไรกันก็ไม่รู้ฮะคุณผู้ชมฮะไม่รู้ว่าเขาคุยกันรู้เรื่องได้ยังไง <laughs> เหมือนไมค์จะไม่ดีนะนั่นน่ะโอเคเดี๋ยวเราแบกเขาเลยแล้วกันนะครับด้วยปืนที่ยอดฮิตที่สุดผมเชื่อว่าใครๆก็ชอบเล่นนะปืนตัวนี้นะครับผมก็คือปืนสกานั่นเองครับความจริงเนี่ยมันฮิตมาหลาย patch แล้วนะทุกคนแล้วก็โดน nerf มาหลาย patch แล้วด้วยแต่มันก็ยังฮิตอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่สมดุลเสถียรนะครับนิ่งแล้วก็ความแรงเนี่ยพอใช้ได้นะฮะแล้วลงมาก็เจอเลยไงก็มาดิโอ้โหเกมนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า10 kill เหรอไม่ใช่ตายกว่า10 ครั้งแฮ่ไม่ใช่ <laughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ยมาเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นคู่กับปืนโทก้อนนะครับปืนที่เพิ่งฮิตนะเพิ่งฮิตเมื่อ patch นี้แหละพอคนเริ่มจับจังหวะได้อะใครที่ไม่เคยเล่นลองเปิดใจเล่นดูครับเดี๋ยวคุณจะพบกับความโกงโทก้อนยังไม่เจอนะฮะเวลาจะเล่นเป็นแบบนี้แหละไม่ค่อยเจอหรอกกระสุนต้องใช้เยอะๆนะโทก้อนนะมันเป็นปืนที่เปลืองกระสุนมากๆนะครับเบอร์หนึ่งมันโดนอะไรวะน่ะ เลือดเหลือกระจิ้วเดียวน่าจะแยกเล่นนะหามันไม่เจอเนี่ย ไหนวะอ๋อนี่ไงอุ้ยอยู่ใกล้เราแต่ตอนแรกไม่มีคนไง ปืนสลิงก็ไม่มีขอทัศยาไปก่อนแล้วกัน จะใช้หมดก็กลัวนะกลัวว่าตอนเจอศัตรูเนี่ยจะไม่มีจุกต้องมีปืนสลิงอะโกงเลยแมปเนี้ย
Okay.
อุ้ยนี่ไงด้านหน้าว้าวใจเย็นเพื่อน ใจเย็นๆเซหนุ่มน้อย หัวแพมนะลูกเรียบร้อยแตกหนึ่งสวยๆเหมือนมี2ตัวครับทัศยาชาร์จเลย นี่ไง นี่ไงดาว2สวยพี่สวย ทำเลยครับผม โอเค อุ้ยตัวไหนวะใช้โทก้อนอะนี่ไงผมเจอเหมือนโชค2ชั้นน่ะได้ทั้งโทก้อนทั้งปืนสลิง แบบนี้ต้องยกให้ปืนสลิงนะครับผม
Okay.
ที่จะทำให้เราเป็นคนขี้โกงได้นะฮะ <laughs> จากเสียเปรียบเนี่ยจะทำให้เราได้เปรียบเลยนะครับผมหลายๆสถานการณ์เลยแหละเหมือนมันเป็นปืนที่แบบ จุกได้วาร์ปได้ขอเปิดตู้ก่อนแล้วกันครับ เรามีกุญแจอยู่นะ ปึ๊บเมาส์ย้ายใหญ่ไม่ใช่อะไรผมอยากใช้ย้ายใหญ่เยอะๆอยากเก็บไว้เยอะๆพันทีเดียวเต็ม วายแล้วเจอสกา3ก็สวยดี อุ้ยเหมือนโชคเข้าข้างจริงนะเกมนี้ทุกคน10 คิวต้องมาที่ขาดอีกหนึ่งอย่าง คือเข็มชุบครับ ของมันจะตกมาด้านล่างไหมวะผมว่าไม่น่า ต้องขึ้นด้านบน แต่บนนี้มันก็เด่นไปปะวะ <laughs> เดี๋ยวโดนสอยไม่เอาฮะลงมาด้านล่างครับผมเราก็ตั้งไอ้วอลกันไว้ มาเพื่อนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะอยู่รวมกันไว้ดีที่สุด โอเคครับ เข็มชุบนี่ไงเก็บก่อนเลยครับไอ้วอลโอเคครับมาคือของผมจะลุงลังนิดนึงนะคุณผู้ชมผมไม่ค่อยเช็คหรอกต้นเกมอ่ะคือผมเก็บได้อะไรผมจะเก็บอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็ไม่ค่อยทิ้งหรอกบางทีนี่คือแบบของแต่งแม่งเต็มกระเป๋าอะ <laughs> ของแต่งแม่งแทบเต็มอะอุ้ยแล้วเพื่อนยิงใครเพื่อนยิงใครตรงไหนเพื่อน ผมว่าน่าจะขวามือนะไอ้วอลเต็มเลย แต่มันยังอยู่ไหมแค่นั้นแหละ นี่ไงผมเจอ เกือบหัวแตกถ้าไม่ขยับนะหัวแตกเมื่อกี้เนี้ย อุ้ยสลิงวืด สลิงใช้ไม่ได้ว้าวใจเย็นเพื่อน จะเอาเหรอจะเอาเหรอเดี๋ยวนะพันยาแป๊บ เดี๋ยวเราพันยาเสร็จเดี๋ยวเจอกันแค่นั้นแหละเราไปหาแน่นอน เรามีปืนสลิงนะครับผม โผล่มาแบบนี้ยืนนิ่งๆแบบนี้เหลืออะไรล่ะ สกาโคตรนิ่งอุ๊ยมีมาอีกครับ โป้งโป้งเรียบร้อย <laughs> เจ็บนิดเดียวมีอีกตัวนะทุกคนนี่ไง นี่ไง ถ้าเจ็บแม้แต่นิดเดียวอ่ะโดนโทก้อนชุดเดียวผมว่าน่าจะร่วงนะคือมันแรงด้วยไงแล้วมันโคตรรัวเลยอ่ะยิงนัดเดียวคือโคตรรัว ปึ้งปึ้งอ่ะทุกคนก็คิดดู มันรัวจริงนะแล้วก็ถ้าเกิดใครควบคุมจังหวะได้คุมจังหวะได้ยิงคมๆเนี่ยแป๊บเดียวตายคือตอนมาใหม่ๆนี่ผมคิดว่าปืนอะไรวะยิงก็ยากเล่นก็ยากยิงก็แบบอะไรก็ไม่รู้ เสียจังหวะไปหมดนะครับแต่พอจับจังหวะได้ปุ๊บแม่งโกงจัดปืนนี้มึงจะมาทำไมวะมาแล้วโกงแบบเนี้ย ชอบเล่นคู่กับปืนพวกสกาอะไรแบบเนี้ยอุ้ยแล้วเพื่อนเราโดนยิงวะ จากตรงไหนอะ ไปผมเจอแล้ว หัวลั่นไปดิ จะวิ่งมาชาร์จตรงๆแบบนี้ก็หัวแตก แล้วเหมือนมีรถเพื่อนเราขี่หรือเปล่าไม่ใช่เพื่อนละเพื่อนอยู่โคตรไกล น่าจะศัตรูแหละแต่ไปไหนก็ไม่รู้ น่าจะเลยไปแล้วนะครับผม
Okay.
อ้าวชิบหาย เพื่อนดาว เตรียมตู้ชุบเลย <laughs> เดี๋ยวเรารอตู้ชุบเพื่อน เล่นห่างจากเราก็แบบนี้แหละโอ้ล้มแล้วล้มอีก กดตายเหอะเพื่อนกดตายเหอะถ้านายจะล้มขนาดเนี้ย น่าจะโดนลุมยำนะครับผมตายละ ไปเกิดซะ ไปเกิดซะ ชุบสองสวยพี่สวยนี่แหละสายแบกของแท้ อุ้ยมีเช้ากับเพื่อน บนบ้านปะน่าจะบนบ้าน ไหนมันนะ อุ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น ผมไม่ทันว่ะ มันลากเลย เอ้าผิดตำแหน่ง มันอยู่ข้างนอกป้อมทุกคน นึงนะ โทก้อนเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงนี้แหละมันมีปืนระเบิดด้วยเอาโดน โดนครับ วันนี้ ลงไปลงไปเอาไป โอ้โหมันยิงไม่ได้อะว้าวขวามาอุ้ยมันยิงหัวเราเลยเหรอแป๊บนึงเอามาก่อน อุ้ยผมโดนเม็ดเดียวมันเจ็บขนาดนี้เหรอปืนอะไรวะ แป๊บนึงนะรอดมาได้ครับ อย่าแป๊บ เพื่อนเราตายอ่ะคนนึงแป๊บนึงนะเพื่อนตอนนี้เท้าเต็มบ้านเราเลย ไม่รู้กี่ตัวไม่มีเพื่อนเราด้วยไงประเด็นอะ ชึบ ขึ้นหลังคาก่อนแล้วกันทุกคน ว้าวมีตัว ดาว มาดิมันยิงใครไม่รู้คุณผู้ชม มันมีเท้าอีกอะฝั่งขวา ผมไม่ไว้ใจว่ะกวนไอ้วอลก่อนแล้วกัน นี่ไง อุ้ยไม่โดนหัว อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง นี่ไงเขาหัวไปดิ
เยี่ยมเลย
ตามก่อนครับ ตามฝั่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวโดนหัวฝั่งนู้น มันวิ่งไปตู้ตัวหนึ่งนะน่าจะไปชุบเพื่อนแหละ ตามครับผมอุ้ย ใจเย็นเพื่อน อยู่ใกล้ๆเราอะซันอะ น่าจะเต็นหน้านี้หรือเปล่า แป๊บนึงนะ นี่ไง ตามไปเต็นนู้นก่อนครับเพื่อความปลอดภัย มีสองเท้านี่ไง โอ้โหกระทะแม่งเอ้ย เอาตัวนี้ก่อน มานี่เข้าหัว วิ่งมาชุบตัวเอง ชุบตัวเองทำไมใครอนุญาตไม่อนุญาต
เยี่ยมเลย
อีกตัวหนึ่งครับมันวิ่งไปทางนี้น่าจะเจ็บแล้ว อุ้ยขวาเหรอ ตายไปซะเพื่อนเพื่อนเราก็ได้ มาเหลือสองคนอุ้ยผมว่าผมชุบได้ไหมวะตู้อยู่ใกล้อ่ะ ต้องชุบแล้วแหละ ผมมียาใหญ่เยอะไม่ต้องห่วง กองไฟก็ยังมีวางก่อนเลย ไปเพื่อนไปเกิดซะเราชุบรวย ลงซุนเลยก็ได้นะถ้านายไหว
เยี่ยมเลย
อุ้ย10 คิวแล้วครับผมบอกแล้วไม่ต่ำกว่า10 คิวเกมเนี้ย ปัญญาก่อนเลยครับเหลือศัตรูแค่4คนนะถ้าไม่รวมเพื่อนเราอ่ะ
Okay.
อุ้ยนี่ไงมีเท้าขึ้นกับเพื่อนด้วย ฝั่งขวา อยู่ไหนมันวะ ดูของแป๊บ ว้าวใจเย็นเพื่อน อุ้ยเพื่อนเราดาว แป๊บนึงนะ ใจร่มๆผมขอพันยาก่อน ทำเกาะก่อนเลยเกาะแม่งแทบแหก ไปครับ มา เราได้พื้นที่ดีๆแล้วเราเหลือ2ตัวนี้ว่า ป้อมตัวหนึ่งทุกคนผมเห็นละ ขอวัดหน่อยดิเพื่อน วัดหน่อยดิอุ้ยมันก็คมเหมือนกันนะ มันให้หัวผมเลย หมวกบิน ตรงเพื่อนอีกหนึ่งตัวไปไอตัวนี้แหละมันตุ๋ยเราตอนแรก อะไรวะเนี่ยปืนสลิงโอ้ ไปครับผม อันนี้ไงไปข้างนอก แป๊บนึงนะ ชุบไป ไม่รอดผมบอกเลยจังหวะนี้ โอ้โหมันอย่างเงี้ยโทก้อนเราก็สุนอันนั้นหมดอะผมยิงป้อมไปหมดอะ <laughs> มาระเบิดเอา โทก้อนลูกพ่อสุนมันเรียบร้อยมาดิ เอ้าเราไม่ได้คิวเหรอเมื่อกี้เนี่ย ทำไมยัง11วะ11คือตัวป้อม น่าจะไม่ได้คิวของเรานะครับผมน่าจะเพื่อนได้ โอเคไม่เป็นไรครับผมโอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะฮะวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย